เมนูบ้านๆวันนี้ ต้มกะทิสายบัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงนี้มีพริกไทย หอมแดง แล้วก็กะปิค่ะ โขลกรวมกันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ปลาทูนึ่งค่ะ สายบัวค่ะ กะทิค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ พอกะทิเดือดแล้ว ใส่สายบัวลงไปค่ะ แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ สูตรที่บ้านเราจะใช้วิธีการใส่สายบัวลงไปก่อน เพื่อให้สายบัวดูดน้ำกะทิเข้าไปค่ะ แล้วค่อยใส่พริกแกงทีหลังค่ะ พอกะทิเดือดแล้วใส่พริกแกงที่โขลกไว้ลงไปค่ะ คนพริกแกงเสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างครกไปค่ะ เรามาชิมรสชาติก่อนนะคะ อืม เสร็จแล้ว ใส่ปลาทูนึ่งลงไปค่ะ มาปรุงรสชาติกันค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือค่ะ ต้มสายบัวเราสามารถค่อยๆปรุงได้นะคะ เพราะว่ามันแก้รสได้ ถ้าเราปรุงเยอะไปเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นสูตรโบราณอ่ะ เขาจะใส่มะดัน หรือว่าจะเป็นตะลิงปิงก็ได้ แต่ที่บ้านเราไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ชิมรสชาติอีกรอบนึงค่ะ อืม อร่อย ต้มกะทิสายบัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ